คลิปนี้ อี พี นี้นะคะ เจ๊มาปาร์ตี้กันที่ดอยช้างค่ะ ตัวไหนขี่ได้คะ
อ๋อขี่ไม่ได้ค่ะ
พี่พูดเล่น ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยไม่ปล่อยกูเลย พวกเธอ ฝนตกหนัก เอาร่มมา เอาร่มมา มั่งเลือดหมู อุ้ยไม่คาวเลย ไม่คาว อันนี้อันนี้ไฮไลท์ใช่ปะเดี๋ยวกินไส้หน่อย อืม ดีอีกแล้ว อันนี้ดี number one หอยปีกนก เขาไม่ได้ใช้ปลาหมึกอลังการดาวล้านดวงสั่งไปจางเลย เรื่องมันเยอะ so much me ทุกคนคะ เป็นไงคะวิวเลิศไหมคลิปนี้ อี พี นี้นะคะ เจ๊มาปาร์ตี้กันที่ดอยช้างค่ะ และที่ที่เราอยู่แห่งนี้นะคะ ก็คือชมตะวันแคมปิ้งค่ะ ซึ่งเขามีสองฝั่งนะ ฝั่งนี้ของเราเป็นทางทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็มีฝั่งทางทิศตะวันออกด้วยพวกเธอ ทางทิศตะวันตกเนี่ย เดี๋ยวเราก็เห็นเต็นท์ตรงนั้นไหมเป็นของเราหมดเลยค่ะสี่หลังเลยนะคะ เป็นคนโลภมากจองหมดเลยนะคะ โดยเขาก็มีสี่หลังนั่นแหละ เพื่อนๆ ถ้าเกิดใครจะมานะคะ ต้องรีบจองก่อนนะและสำหรับหน้าฝนนะคะ การมาเที่ยวดอยช้างหน้าฝนที่ชมตะวันแห่งนี้เนี่ย มันมีหมอกเธอ ไม่งั้นเธอไม่มา ไม่งั้นคนเขาก็มาหน้าหนาวใช่ไหม หน้าฝนมันก็มีดีของมันนะคะ ก็คือมันมีหมอกทั้งตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้าเลยนะ แล้วก็คนไม่เยอะด้วยนะคะสำหรับชมตะวันแห่งนี้อ่ะเดี๋ยวเรานะคะ ตอนนี้เราตั้งเซตหมูกระทะไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะมากินหมูกระทะกันนะคะ แล้วก็มาเมาส์มอยหอยกาบตามภาษาเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็จะพาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวในดอยช้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแต่อุบไว้ก่อน ต้องดูให้จบนะคะ คลิปนี้ ก่อนอื่นที่จะไปดูกัน ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดติดตามนะคะ ช่องเรื่องมันเยอะ กด subscribe กดติดตามกันให้เจ้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องทางอื่นด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือ X นะคะ มี Facebook นะคะ มี Reel นะคะ แล้วก็มี TikTok ด้วยนะคะ ไปกดติดตามกันให้ครบนะคะ อ่ะ เราเริ่มปาร์ตี้เลยเลยค่ะ Let's go
ลองเริ่มเลยนะเจ้
เออ เริ่มเลย อันนั้น อันนั้นโครงไก่มึง
เอาเหรอ
สำหรับคนชอบแท้ กูชอบแท้
อ๋อ
อันนี้น้องหมวยนะคะ ที่เราเจอกันที่ อี พี แรกของเรื่องมันเยอะเลยนะคะ พูดภาษาจีนได้เปล่าคือคือคือพี่เขาเป็นคนจีน อันนี้ภาษานี่ภาษาจีนเหรอ ทักทายเพื่อนหน่อยเซตอนนี้หมวย หมวยมีน้องแล้วนะคะ
เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว
เวลาผ่านไปรวดเร็ว ก่อนที่จะหมวยจะมีน้องหมวยก็มีผัวแล้วนะคะ คนหนึ่งนี่นะคะ สามีของหมวยนะคะ
ไม่พอแล้วคนนึงดีนะที่
ว่ามีคนเดียว ก็เนี่ยหมวยมาทำอะไรที่นี่บอกเพื่อนไปเผื่อเพื่อนจะไปอุดหนุน
อ๋อ โอ้ยทำหลายอย่างเลยค่ะ ก็คือถ้าใครมาเชียงรายนะคะ
เออ
อย่าลืมร้านมั่งต้มเลือดหมูนะคะ
มั่งใช่ไหมอ่ะออกเสียงว่ามั่งใช่ไหมออกเสียงไม่ถูกอ่ะ
ผู้ชาย มั่งค่ะ มาจากชื่อคุณแม่ของสามี ชื่อแม่มั่งก็เลยชื่อร้านมั่งต้มเลือดหมู
แม่มั่ง อ๋อ
จิงจูฉ่ายเป็นผักจิงจูฉ่าย
ได้ข่าวเป็นร้านดัง
ใช่มาอืมก็
กี่ปีแล้วนะคุย
เปิดมายี่สิบปีแล้วค่ะ
ยี่สิบปีได้
หูยยี่สิบปีเธอ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปชิม
ใช
เดี๋ยวเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงดอยเดี๋ยวไปชิมกันว่าว่าสมคำล่ำลือมายี่สิบปีนะ
่ must นะคะ must try
ไม่ไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลย
<laughs>
<laughs> ไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปกินมั่งนะคะต้มเลือดหมูอีกรอบหนึ่งอ่ะ
จิงจูฉ่ายก็จะเป็นผักแบบของทางภาคเหนือ
เออฉันเคยกินฉันเคยกินขมๆหน่อย
ใช่ขมๆมีสรรพคุณเยอะอะไรอย่างงี้เป็น
เป็นยา อะไรมั่งคะสรรพคุณ
อุ้ยเยอะอ่ะอ่ะคุณคุณคุณคุย อะไรบ้างจริง
คุยคุยเอานี้ป่ะ
ที่เด่นๆเลยก็คือมีสาร อนุมูลอิสระต้านมะเร็งครับ
อ๋อต้านมะเร็ง
ๆต้านมะเร็งแล้วก็แล้วก็ลด
ต้องกินกี่กระบุงวะ ต้านกับมะเร็ง
ลดความดันลดไขมันอะไรพวกเนี้ยเนาะส่วนใหญ่ก็จะหากินทางหากินได้ทางภาคเหนือมากกว่า
อืมอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปจิม
อือหือ
แล้วมีอะไรอีก
ก็มีทำปุ๋ยค่ะ ขายช่องทางออนไลน์เป็นหลัก ชื่อ Nature Up
เนเจอร์อัพนะครับ
ใช่ Nature Up Nature Up ก็เป็นเหมือนแร่ภูเขาไฟธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่ง
ไปเอามาจากไหน
จริงๆ หมายถึงว่า
ของไทยป่ะมันเป็นของไทยป่ะ
ของไทยแหล่งวัตถุดิบมาจากศรีสะเกษ
อ๋อศรีสะเกษที่มันมีทุเรียนภูเขาไฟมันมันใช้ได้แบบอะไรเด่นๆบ้างหมายถึงว่าพืชที่แบบ
ใช่ อ๋อจริงๆจริง
น่าจะเอาไปใช้อะไรเงี้ย
ๆ ก็ทุเรียนข้าวหรือว่าเป็นพวกแคคตัสบาง
ช่วยในการเจริญเติบโตหรือช่วยในการติดดอกหรืออะไร
ใช่ติดดอกด้วย
อืม
ช่วยเรื่องรสชาติทุเรียนด้วยถ้าเป็นทุเรียนืเนาะตัวแร่แร่ภูเขาไฟเนี่ยมันจะมีแบบสารซิลิก้าสูงมันจะช่วยทำให้รสชาติมันเด่นเหมือนทำไมทุเรียนศรีสะเกษถึงอร่อย
อ ม เออเออเออ อร่อยเออเออ
อ่าก็จะเป็นเพราะว่าดินเขาอะเนาะเพราะเพราะตรงเนี้ยมันก็จะไปเสริมเป็นแร่ธาตุที่ไปเสริมให้รสชาติมันอร่อยขึ้น ติดดอกได้ดีขึ้นเสริมเรื่องแบบความแข็งแรงของเนื้อเยื่อเนาะผนังเซลล์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม บินบินกินไข่นกกระทาเปล่านี่อยู่ฝั่งนี้หมดเลย ขอโทษนะ <laughs> เป็นเติมเนื้อเยื่อฟางฟาง
เซลล์อะไรอย่างเงี้ย
บินบินกินไข่นกกระทาเปล่านี่อยู่
ทำให้พวกผนังเซลล์เนื้อเยื่อของพืชแข็งแรงตัวนี้จะมีทำโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่เชียงราย
ของพืชอืม อุ้ยอะไรอ่ะอันนี้ไม่รู้อสังหานี่กูตื่นเต้นนะเนี่ย ไม่ใช่หรอกเพราะว่าเราคนทำอสังหาด้วยกันไงตอนสมัยก่อนนะฮะเดี๋ยวเอ่ยชื่อบริษัทได้ เอ็ม คิว ดี ซี
อืม
แต่ก่อนทำเนี่ยชื่อ Magnolia Quality Development Corporation ตอนนี้เป็น เอ็ม คิว ดี ซี
<laughs>
เออเป็นตัวย่อ
ใช่เป็น เอ็ม คิว ดี ซี
ง่ายๆนะคะที่ทำ Forestier นะคะเอ่อไอคอนสยามก็ทำอันนี้เราอยู่รุ่น่รุ่นบุกเบิกด้วยกันมาอ่ะตอนนี้จะมาทำเองแล้วปี
ใช่ใช ใช่
ปีกล้าขาแข็ง
ปิดราคาแข็ง
เออ
เริ่มเล็กๆ
อ๋อ
เป็น developer เจ้าเล็กๆ ใน
อืม
จังหวัดอะไรอย่างเงี้ยโปรเจกต์
อือหือ ก็
ประมาณนี้
ก็สมมงนะคะ
<laughs> สมวง
อดีตอดีตอ่าอสังหาเก่านะคะแล้วคุยมีเพื่อนมีแบบญาติญาติเป็นผู้รับเหมาปะล่ะ
อ่าให้แบบ
ปกติผมก็ทำอยู่ครับ
เป็นเป็นผู้รับเหมาอยู่แล้ว
อ๋อทำอยู่อ๋อเพราะนางทำไอ้นี่ คุยไม่บอกเลยทำโรงเรือน
ทำโรง ทำโรงเรือนครับผม
ใช่ทำโรงเรือแล้วก็เคยก็มีประสบการณ์ทำพวกร้านอาหารทำอะไรมาอยู่แล้วล่ะเออออกมาดีที่สุด
อืม งานระบบนะคุยทำดีๆนะคุยบ้านมันน่ะข้างนอกสวยแต่ถ้าเกิดงานระบบข้างในมันพังมันแก้ลำบากมาก
ใช่
ดีขอให้น้องประสบความสำเร็จนะคะทั้งสองคนเลยในงานการใหม่เนาะ
ขอบคุณมากค่ะ ใช่สิ่งใหม่ๆอะค่ะก็คิดว่านั่นแหละ
แล้วตลกมากเลยอ่ะตอนแรกๆอ่ะเราเรียกขลุ่ยว่าดูดเลยเรียกอยู่นานมากเลยไม่เข้าใจทำไมฉันทำไมฉันถึงเรียกขลุ่ยว่าดูดวะ ดูดคือใครวะ
เขาคือใคร
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าคือใคร
ฝั่งนี้มีข้าวเหนียวไหม
อ่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราไปกินร้านของขลุ่ยกันนะคะ
อ่า
ไม่ไม่ไม่กล้าอ่านชื่อเมื่อเอาไปกอดูว่าชื่ออะไร
ถ้าใครมาเชียงรายนะคะอย่าลืมร้านมั่งต้มเลือดหมูนะคะ
ชื่อมันยากอ่ะ
มั่งจิงจูฉ่ายครับ
มั่งจินตูจะ
มั่งมั่งเหมือนคำว่ามั่งมี
มั่งมี
ใช่เหมือนกัน
โอเคโอเคได้ละได้ละมั่งมี
มั่งต้มเลือดหมูจิงจูฉ่าย
ใช่
อืม
อืม
เช้านี้ที่ดอยช้างที่ชมตะวันนะคะแคมปิ้ง เห็นไหมคะดูวิวหมอกสิเธอ stunning view มากเลยเนาะถ้าเพื่อนๆนะคะอยากที่จะมาแคมปิ้งนะคะมาชมหมอกตอนเช้า ก็มาที่ชมตะวันกันได้นะคะ ที่เจ้มาวันนี้ไม่ค่อยมีคนเพราะว่าเป็นวันธรรมดานะคะทุกคน เป็นวันพุธนะมันก็เลยเงียบๆเหงาๆแบบนี้นะคะถ้าเกิดใครจะมาเที่ยววันธรรมดาก็จะดีเลย มาเดี๋ยวเรามาดื่มด่ำนะคะชมภาพทะเลหมอกกันนะคะ เพื่อนๆคะเห็นหมอกไหม สวยใครที่ยังไม่เคยมาดอยช้างนะขึ้นไม่ยากขึ้นจากตีนดอยประมาณแค่ สิบนาทีตีนดอยฝั่งฝั่งไหนวะเขาเรียกฝั่งไหนวะฝั่งเนี้ย
แม่สวย
แม่สรวย
ไม่ไม่ต้องออกเสียงว่าสลวย
อ๋อแม่สรวยอย่างงี้ไม่ได้เหรอผมสรวยไงผมสรวย หรือแม่จะสวยแต่แม่ยังไม่สวย
เอาที่สบายใจ
แม่สวย ออกไม่สวยเลยไม่ออกเสียงรอเรือนะครับ นั่นแหละค่ะเออก็แค่อยู่ที่สิบนาทีแล้วเขาก็จะมีตลาดเล็กๆเนาะก่อนที่จะขึ้นมาเนี่ย ก็ซื้อหาของกินขึ้นมาได้นะคะมีไก่ยงไก่ย่างไก่ย่างห้าดาวเนี่ยมันจะเลยตลาดมาหน่อยนะคะอย่าอย่าอย่าไปปักใจที่ตลาดเท่านั้นนะคะเพราะว่าแม่ค้าที่ตลาดมีแต่ขายไก่ทอดไม่มีไก่ย่างนะฮะอันนี้เจ้ประสบมาแล้วแล้วก็ขับรถลงมานิดนึงก็จะเจอกับไก่ย่างห้าดาวก็รู้สึกผิดหวังเพราะซื้อไก่มาเยอะมากนะฮะ บรรยากาศนะคะของที่นี่ก็ ตอนนี้เย็นนะ แล้วอยู่บนดอยได้ข่าวว่าเย็นตลอดทั้งปีเนาะสนนราคายังไม่ได้บอกทุกคนนะคะ เรื่องเต็นท์อย่างนี้ อยู่ที่หลังละเต็นท์ที่เราเห็นกันนะคะขาวๆน่ารักจูมูจิมิเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อคืนนะคะ แต่ราคาเนี่ยคุณต้องถามเขาก่อนนะนี่เจ้มาช่วง low season เนาะหน้าฝน หน้าหนาวเนี่ยมันเป็นช่วง peak ช่วง high เนี่ยมันอาจจะแพงกว่านี้นะคะ โดยราคานี้เนี่ยเขารวมอะไรบ้าง เขารวมอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ และอาหารเย็นถ้าต้องการขึ้นมาไม่ได้พกอะไรติดมา เขาก็สั่งหมูกระทะเขาได้นะคะ ชุดหนึ่งก็มันจะมีชุดเล็กชุดใหญ่ก็แล้วแต่ความความกินจุของแต่ละคนนะคะ ก็สั่งกับที่นี่ได้เลย ตอนนี้เจ้ไม่รู้ว่าหัวเจ้อะเหี้ยขนาดไหนนะคะ ขอให้เพื่อนๆแบบโปรดให้อภัยด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้ตื่นมาก็คือมาพูดเลย ที่ตรงที่ตาก็แบบ อย่าซูมนะคะ ขอร้องทุกคน อ่ะใครชอบคลิปนี้นะคะ ที่เจ้พาเที่ยวนะคะ ก็กดติดตามกด subscribe กันก่อนนะคะ ชอบมากก็กดไลค์กดแชร์กันนะคะ ทุกคน แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ดอยช้างเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อด้วยนะคะ ปาร์ตี้เสร็จเมื่อคืนแล้วชมบรรยากาศตอนเช้ากันแล้วนะคะ อิ่มหนำสำราญกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อกันที่ดอยช้างนะคะ ไปตอนนี้เราไปดื่มด่ำกับวิวก่อน สวัสดี สวัสดีเจ้าแกะ สบายดีไหม สวัสดีเจ้าแกะ อุ้ยมันทักด้วย สวัสดีจ้าเจ้าแกะ สวัสดีเจ้าลูกแกะ เป็นไงบ้างลูก นิ่มเปล่า อุ้ยเขาฟังที่เราพูดด้วยอะ
ใกล้ๆเริ่มเริ่มไม่เห่า
เริ่มเริ่มเหม็นละตอนนี้ เป็นกลิ่นแกะนะฮะ หูดูขนนี่ลูก ขนปุยละอุยฟุยมากเลยลูก ภาษาอะไรวะ ตัวไหนขี่ได้คะ
อ๋อขี่ไม่ได้ค่ะ
พี่พูดเล่น น้องน้องน่าจริงจังมาก
เขาตกใจ
ตัวนู้นนะไปขี่ตัวนู้นนะ
ชอบขี่นะคะ
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวนี้ สวัสดี สวัสดีเจ้าแกะ สบายดีไหม No. ไม่เหรอ ไม่มันบอกไม่ ร้อนนะลูก เขามีจุดให้อาหาร เอ้ยไม่มีจุดซื้ออาหารนะ แต่ไม่รู้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกัน เราเราให้อาหารอะไรดีคะ
ถ้าเป็น
นี่คืออาหารแกะนะคะ
เป็นตัวที่ให้ง่ายสุดจะเป็นอาหารเม็ดค่ะเพราะน้องชอบกินอาหารเม็ดมาก
อ๋อชอบกินอาหารเม็ดน้ำปลา
ถ้าให้ง่ายจะเป็นตัวแครอทค่ะ
คือการให้ของเขาเนี่ยเราก็ยื่นให้เขาอย่างนี้เลยหรือว่าเราต้องเอาใส่มือเรา
ไม่แนะนำให้ให้ในถาดค่ะเพราะว่าเดี๋ยวถาดพังเพราะแนะนำให้ให้ในอุ้งมือหรือว่าเทลงบนพื้นค่ะ
อ๋อ เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่
ถาดละสามสิบบาทค่ะ
ถาดละสามสิบบาท อันนี้ชื่ออะไรนะคะตัวนี้
น้อยค่ะ
น้อย ดูสิเธอเขาก็มานัวเนียกับเรา นี่ ทุกคน ทุกคนกินอาหารไหม เร็วมากินอาหารเร็วมา อร่อยเปล่าครับ ปัง เอาอีกไหมอ่ะเอาเอา เอาไม่มาไม่สนใจเลยอ่ะไม่สนใจเลยอ่ะ ชื่ออะไรอะเรา ไม่พูดไม่จาแล้วก็มากินยุบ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 หมดหมดน้ำลายเหนียวด้วยนะ มามานี่มา ตามแม่มา มา ว้าย
แน่นๆ เฮ้ยดูหมาดิ
อ๋อเขามาเลี้ยงแกะ โอ้ยหลบหลบหลบ นี่คือนักท่องเที่ยวจีนนะคะกำลัง <laughs> เป็นไงหมวย แต่น้องไม่เหม็นนะตรงเนี้ย นี่เรามีอาหารแล้วนี่น้องไม่ไปหรอก
น้องน่ารักเนาะ จับอ่ะแต่น้องเรากลัวน้องอ่ะ
เอาไม่กินตัวนี้กิน มาให้อาหารแกะกันได้นะคะทุกคน <laughs> ตัวเนี้ยตัวเนี้ยไม่ปล่อยกูเลย <laughs> ตัวเนี้ย รักมาก ขยับไปหน่อยเดี๋ยวมันลาดไปเดี๋ยวน้องเดินไม่ได้เออขยับไปหน่อย ขยับไปหน่อยเออ ไป สำหรับที่นี่นะคะคืออาข่าฟาร์มวิวนะคะใครที่อยากจะมาถ่ายรูปกับน้องแกะก็มากันได้นะคะน้องแกะเนี่ยเปิดตัวนะคะออกรอบตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะเธอมากันได้นะคะ ว้ายน้องชน <laughs> เนี่ยทุกคนตรงนี้เป็นป่าสนนะคะ แล้วตรงนี้เป็นเอ่อน้องเจ้าถิ่นบอกว่าเป็นที่เดียวที่เราจะถ่ายมีที่จอดรถได้นี่ไงมีเวิร์กจอดรถตรงนี้ด้วย เนี่ยที่จะถ่ายได้แล้วก็เขามีเหมือนเป็นบันไดธรรมชาติเนี่ยขึ้นไปถ่ายบนป่าสนได้นะฮะ นี่เดี๋ยวเจ้ก็จะไปถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้เมื่อกี้แดดดีอยู่ตอนนี้ฝนตกแล้วค่ะคุณผู้ชมสนนี้นะคะ เดี๋ยวหาข้อมูลให้นะมันเป็นสนกี่ใบจำไม่ได้สองใบสามใบก็จำไม่ได้นะเดี๋ยวไปเจ้ไปหาข้อมูลให้นะคะ มันจะได้มีมันจะขึ้นในเหนือระดับน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดต่ำกว่านี้มันจะไม่ขึ้นมันกี่เมตรกี่เมตรมันมีบอกนะคะเจ้เคยเรียนชีววิทยาอยู่ เออเดี๋ยวเจ้หาข้อมูลมาให้ พวกเธอฝนตกหนัก หนักหนักเลยเอาร่มมาเอาร่มมา ฝนตกหนัก เมื่อกี้แดดยังดีอยู่เลยเพื่อนๆตอนนี้ฝนตก เรามาถึงร้านที่เราบอกไปแล้วนะคะ คือมั่งเกาเหลาเลือดหมูจิงจูฉ่ายนะคะ ร้านนี้เก่าแก่มากนะขายมาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีอ่ะไม่อร่อยไม่ได้ นี่ใครไม่รู้จักผักจิงจูฉ่ายนะ เดี๋ยวเจ๊เอาให้ดู เมื่อกี้คงเห็นไปแล้วแหละเนี่ยนี่คือผักอันนี้นะคะ จิงจูฉ่ายนะคะนี่ทุกคนมันจะรสชาติมันจะขมๆหน่อยนะคะ เป็นผักที่มีประโยชน์นะ หลายสิ่งหลายอย่างมากอินเสิร์ตให้นะคะ ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ เข้าไปดูในเพจร้านก็ได้เขามีประโยชน์ของจิงจูฉ่ายอยู่ แล้วก็ กินได้นะ จะขมๆหน่อย แล้วก็ไฮไลท์ของเขาอีกอย่างนึงก็คือเสี่ยงจีนี่ ฉันอยากให้เธอเห็นเสี่ยงจีแบบว่า ความยิ่งใหญ่ ความหนาของเสี่ยงจีหนึ่งเซนนะคะ และความกว้างของเสี่ยงจีคือร้อยเอเคอร์นะ <laughs> ใหญ่มาก ใหญ่มากเธอ ปกติเจ๊เจ๊ไม่ชอบนะเสี่ยงจีเพราะว่ามันร้านที่ทำไม่ดีมันจะคาว เดี๋ยวเรามาชิมร้านนี้กันว่าคาวเปล่า อุ้ยไม่คาวเลย เฮ้ยดี ไม่คาว อันนี้อันนี้ไฮไลท์ใช่ปะ เอ้ยจริงๆไฮไลท์จริงๆมันไม่คาวเลยเธอเดี๋ยวนี้ไม่ได้ซดน้ำแกงนะนี่สั่งแห้งมานะ อืมอืมปกติไม่กินเสี่ยงจีมันเหม็น แต่วันนี้แบบลองต้องลองชิมดูนะคะ เอออร่อยดีแล้วเดี๋ยวเรามาชิมน้ำน้ำซุปน้ำซุปกันนะคะ แต่น้ำซุปที่นี่เขาจะไม่ใส่นะเขาจะมีสีของเขาอะสีชาๆหน่อย แต่น้ำซุปก็ดีขออีกคำ อุ้ยดีไม่ต้องปรุงเลยเธอ แต่ถ้าใครชอบอะ อย่างแบบคนกรุงเทพชอบแบบ สายจิ้มอะเราปรุงเราปรุงพริกป่นน้ำปลา น้ำส้มสายชูได้นะคะ แล้วเอามาจิ้มจะแซ่บเลย เดี๋ยวมาดูหมูบ้าง ว่าเลิศไหม อันนี้หมูหมูเอ่อหมูสับ ยังชอบเส้นจีอยู่หมูก็อร่อยแต่ยังชอบเส้นจีอยู่อันนี้อันนี้ไม่มีเครื่องในเหรอลูกอ๋อถ้วยนี้ไม่มีเครื่องในต่อไปนะคะเรามาชิมกระเพาะหมูนะคะ จะเหนียวไหม ไม่เหนียว อร่อยเครื่องในร้านนี้อร่อยหมูชิ้น ชิมดูนะฮะ อืมหมูชิ้นก็ดี หมูชิ้นดีกว่าหมูสับ ไส้บ้าง อืมไส้ก็ดี เครื่องในดีทุกอย่างเลยไม่มีกลิ่นเหม็นคาวทำออกมาได้ดีอันนี้คือคืออะไรอะลิ้นหรือหัวใจอะทุกคนหัวใจเนาะคือหัวใจเดี๋ยวเราลองจิ้มดูนะคะเนี่ยแหละน้ำจิ้มที่เจ๊บอกนี่อรรถรสไหม อือหือ หืมอร่อยก็ดีอันนี้ใครปรุงน้ำจิ้มแบบแซ่บจ้ะ เออดีกินข้าวได้สองสองถ้วยอะเธอแล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะคะอันนี้เป็น สิ่งเด่นของที่นี่ แป๊บหนึ่ง ขอเคี้ยวให้หมดก่อน เดี๋ยวขอกินเตี้ยงจีอีกรอบหนึ่ง เตี้ยงจีดีว่ะปกติไม่กิน แต่เถอะเรื่องที่นี่เขาดีมากเลยอ่ะ อืม ดีไม่เหม็นคาว ไม่เหม็นเลยการันตี เอานมข้างซ้ายการันตีได้เลยถ้ามันเหม็นก็ มาเอานมเจ้ไปได้เลยนะครับเราชอบเครื่องในเขาร้านนี้หมดเลยอันนี้เขามีเครื่องในทอดทอดกระเทียมพริกไทยด้วย กินกับข้าวก็ได้เมนูแบบนี้เขาก็มีนะคะเดี๋ยวลองดูว่ามันแบบ กรุบกรุบไหม อร่อยไหม อืม ถึงเครื่องถุงรสเค็มนิดนิดคั่วกับน้ำมันกระเทียม ดีไม่กลบรสชาติของเครื่องในอย่างนี้ตับนะคะก็จะมีรสชาติตับอยู่ เดี๋ยวกินไส้หน่อย เพราะเมื่อกี้ไส้เอาไปต้มไงถ้าเกิดเราค่อยเอาอันนี้ไส้เขาก็ไปต้มก่อนนะแล้วค่อยเอามาทอดกระเทียม อืม อืมดีอีกแล้ว อันนี้ดี number one แต่จะให้เกาเหลาด้วย number one กว่าน้ำซุปดีแล้วก็ปรุงน้ำจิ้มนะตามสไตล์ที่คนทุกคนชอบนะคะเอามาจิ้มกับพวกเอ่อเนื้อหนังมังสาที่อยู่ในเกาเหลาเลิศอีกอันหนึ่งคนอ้วนนะคะต้อง ต้องสั่งใครมีคนอ้วนอยู่ในบ้านต้องสั่งกะเพราหมูกรอบ ไข่ดาวไม่สุกด้วย นี่คือเลิศใครสั่งกะเพราหมูกรอบไข่ดาวสุกนี้นี่นี่ไม่ใช่ละไม่ใช่เดี๋ยวเรามาชิมหมูกรอบนะคะว่าเขาดียังไงเอ๊ะแต่ในแต่ในเกาเหลาเขาไม่ใส่หมูกรอบนะเธอในในเกาเหลาก็คือเป็นเครื่องในอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ใส่หมูกรอบหมูกรอบนี่มาอยู่ในในกะเพราแล้ว รสชาติดี แต่ว่า แจ้ว่ามันมันต้องแบบเผ็ดกว่านี้หน่อยรสหวานกว่านี้แล้วเติมเค็มกว่านี้จะอร่อยแต่ทุกอย่างแก้ปัญหาได้ด้วยพริกน้ำปลาค่ะ นะคะเขามีพริกน้ำปลามาให้ด้วยเด้อมึงอยากมึงชอบเค็มใช่ไหมมึงโรยเข้าไปเลยนะคะอ่ะมาที่นี่นะคะมั่งต้มเลือดหมูจิงจูฉ่ายนะคะมาที่นี่เชียงรายแห่งนี้นะคะอยู่อยู่ในอยู่อยู่ในเมืองนะอยู่ในเมืองหาง่าย search มาก็เจอนะคะสิ่งที่จะแนะนำเกาเหลาต้องมากินน้ำแห้งมากินได้เลยแล้วก็คนที่ไม่เคยกินเครื่องในอยากให้เปิดใจลองมาชิมดูนะคะเครื่องในที่นี่เขาไม่เหม็นแล้วก็นุ่ม นุ่มลิ้นมากอันไหนที่ควรนุ่มก็ควรนุ่มอันไหนที่ควรจะกรึบกรึบก็กรึบกรึบนะคะดี นะคะแล้วก็อันที่สอง เครื่องในผัดทอดกระเทียมพริกไทยนะคะใครอยากเป็นอาหารจานเดียวอยากกินเป็นข้าวไม่อยากได้ซดน้ำอะไรอย่างงี้อันนี้ได้อันนี้ก็เลิศ เขาเลิศเครื่องในจริงๆนะเธออ่ะ เดี๋ยวเจ้ขอตัวไปกินก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะถ้ายังไม่ได้กดนะคะกด subscribe กันก่อนแล้วเดี๋ยวมื้อนี้นะคะต่อจากมื้อนี้เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ อ่ะทุกคนอันนี้ร้านของโมคาเฟ่นะคะ เจ้าของร้านแซ่บมากได้ข่าวเดี๋ยวจะมาดูซิว่าอาหารจะแซ่บไหมอยู่ตีนดอยตุงนะคะไม่ใช่ตีนเขานะหมายถึงว่าตีนทางเข้าดอยตุง นะคะเดี๋ยวชิมแซลมอนก่อนเนี่ยแห้งหมดแล้วเนี่ย หืม แล้วก็มีสปาเกตตี้นะคะเดี๋ยวลองชิมรสชาติว่าเป็นยังไงบ้าง อืมอันนี้อร่อยสปาเกตตี้อร่อยลูก creamy เหมือนแบบคาโบนาร่าที่ใส่แซลมอนรสชาติดีอยู่อะสลัดนะคะพี่ไม่กินแซลมอนดิบเนาะแต่พี่จะจะชิมสลัดให้ทุกคนดู ที่ไม่ใช่เป็นแซลมอนมันมีปูอัดด้วยป่ะไม่มี เรามีมันมีปูอัดด้วย อือฮึ อืม มันคือ spicy สลัดอร่อย มีปลาหมึกด้วยป่ะวะ เอออร่อยดี หอยปีกนกเขาไม่ได้ใช้ปลาหมึกโอ้ยเขาใช้หอยปีกนกโอ้ตาย อลังการดาวล้านดวงสั่งอีกจานเลยแต่ไม่เอาแซลมอนดิบได้ไหมเลิศมากเลยเนี่ย หอยปีกนกกับเธอ ตรงนี้นะคะหอยปีกนกทั้งนั้นเลยเนี่ยถ้าเกิดไม่เห็นครีบมันจะไม่รู้เลยว่าเป็นหอยปีกนกนะ อันนี้สดชื่นอันนี้ให้ผ่านนะครับปิ๊งป่อง กับสปาเกตตี้แซลมอนให้ผ่าน ซุปกิมจินะฮะจิ้มแค่น้ำก็พอละไม่ต้องกินเยอะจะได้รู้ว่า ถ้าน้ำอร่อยก็คือทุกอย่างอร่อยนะ อืม รสชาตินัวๆรสชาติมันจะไม่เหมือนปกติซุปกิมจิมันจะเหมือนแกงส้มใช่ไหมอันนี้มันจะไม่เหมือนแกงส้มมันจะนัวกว่า อร่อยดีมาลองหั่นเบอร์เกอร์เป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะคะนี่ที่เจ๊สั่งชิมเปล่าๆปี้ๆก่อนว่าอร่อยหรือเปล่าแต่เนื้อเล็กกว่าเล็กกว่าเบอร์เกอร์เยอะนะอันนี้ <laughs> บอกเลยเบอร์เกอร์ใหญ่แต่เนื้อเนื้อไม่ได้ใหญ่ตามนะฮะ
มันมีความเผ็ด
รู้สึกถึงซอสบาร์บีคิว ได้อยู่ รู้สึกถึงซอสบาร์บีคิว
ที่ไหนรู้ป่ะเนี่ย
ทุกอย่างนะคะก็
ตัวนี้ก็ไม่ถึง
ที่นี่เขามีเค้กด้วยนะเดี๋ยวเราก็จะตบท้ายด้วยเค้กด้วยนะคะซึ่งเค้กร้านนี้อร่อยอันนี้เจ๊มาชิมหลายครั้งแล้วอร่อยแต่อาหารเขาเยอะนะก็ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ชิมหมดทุกอย่าง แต่ว่าเค้กเนี่ยชิมโหวันนั้นมากินหลายชิ้นมากรู้สึกแบบ love อร่อยซื้อกลับบ้านไปด้วยนะคะเค้กแครอทก็อร่อย และพวกเค้กที่เป็นครีมชีสอะไรเงี้ยนางทำอร่อยอยู่นะคะใครที่ผ่านมานะคะเส้นแม่สายนะจะผ่านสามแยกดอยตุงนะคะก็แวะชิมกันได้นะคะร้านโมคาเฟ่อาหารเขาจะเป็นแบบ fusion food เอ่อเป็นพวกแบบ ตะวันออกผสมตะวันตกอย่างนี้มีสปาเกตตี้ มีปลาดิบมีซูชิโรอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาชิมกันได้นะคะอร่อยอร่อยรสชาติดี อ่ะเดี๋ยวเจ๊ขอไปกินแล้วก็ไปสั่งเพิ่มก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปชิมของหวานกันค่ะ เรื่องมันเยอะ so much me.